อดครับตัวนี้ดีมากคือทนทนน้ำท่วม แล้วตลาดค่อนข้างดีสำหรับลุงนะสำหรับลุงมันเป็นตลาดเฉพาะ แต่ว่าที่อื่นเนี่ยหลายคนถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำตลาดมันก็ลำบากหน่อย แต่ว่าไอ้นี่ไปทำอะไรเออพูดได้เป็นเรื่องเป็นราว ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราอยู่ที่แปลงไผ่หลอดครับ ตอนนี้อยู่ที่แถวเขาเรียกว่าสวนไผ่โนนห้อมนะสวนไผ่ Nanaaphan แต่ว่าตำแหน่งโนนห้อมครับ ตัวนี้แปลงน้ำท่วมนะอ่าเดี๋ยวเราสาธยายให้รู้ก่อนตอนนี้เราปลูกโดยที่ไม่ได้ไถครับ เห็นไหมครับอ่ามีแต่หญ้าเรียกว่าหญ้าอะไรเนี่ยนี่นี่มาดูครับ น้ำลดประมาณสิบห้าวันแล้วครับนี่แต่ยังมีความชื้นอยู่เลยนะครับนี่ เราก็แหวกปลูกเอาไอ้นี่คือหญ้าที่เขา ใช้ในการทำให้ให้ตลิ่งพังอะไรพวกนี้เขาก็จะปลูกเขาเรียกว่าแฝกนะครับหญ้าแฝกเราก็ปลูกลงไปในนี้นะครับนี่ ไปเอาจากข้างบนซึ่งเราปลูกไว้หนึ่งปีแล้วก็กลับมาใหม่อีกแล้วเพราะไงรู้ไหมเรามาเช็คแล้วปรากฏว่าไม่ตายนู่น นั่นนะผ่านน้ำท่วมมาแล้วนะครับประมาณสองเดือนโดยประมาณไม่ตายเราก็เลยมาลุยใหม่แล้วปลูกแบบไม่ต้องให้น้ำเลยนะเนี่ย มันยังมีความชื้นอยู่นี่ลองดูดินี่นี่ นี่ ยังมีความชื้นอยู่ครับปลูกไปเลยแต่ว่าในอนาคตอีกสักเดือนหนึ่งเราก็อาจจะต้องให้น้ำนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ตรงนี้เองเนี่ยดูมือลุง นะครับอ่าตอนนี้กำลังปลูกอยู่ครับไปไปดูกันการปลูกของเขาระยะโดยประมาณนะครับเมตรคูณเมตรครับโดยประมาณแต่น่าจะเกินนะนี่กว้าง น่าจะเกินเมตรนะครับ เมตรแต่ตรงนี้อาจจะ ก็กะกะเอาครับไม่ได้ ไม่ได้แบบจริงจังมากมายอันนี้รอดนะครับนี่ไอ้แดงๆนี่มันก็บางทีโดนไฟโฉบบ้างอะไรบ้างมันมีไฟบ้างมันแห้งบ้างอะไรก็แล้วแต่อ่านี่ครับกำลังทำนะครับนี่ปลูก ขุดแบบ นี่เลย อ่านี่ครับปลูกแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ปลูกวันนี้เลยครับยังยังเขาเรียกว่ายังเหี่ยวๆอยู่แต่ว่าฟื้นนะครับนี่เพราะมันมีความชื้นอยู่ ไผ่หลอดครับตัวนี้ดีมากคือทนทนน้ำท่วมแล้วตลาดค่อนข้างดีสำหรับลุงนะสำหรับลุงมันเป็นตลาดเฉพาะแต่ว่าที่อื่นเนี่ยหลายคนถามเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำตลาดมันก็ลำบากหน่อยแต่ว่าอันนี้ไปทำอะไรเออพูดได้เป็นเรื่องเป็นราว อันนี้คือทำรั้วเป็นหลักครับ ส่วนทำหลอดได้ไหมได้ต้องประมาณสองปีขึ้นไปทำหลอดได้อย่างดีเลยแต่ว่าลุงว่าตลาดทำหลอดเนี่ย มันสู้ไอ้ตลาดทำรั้วไม่ได้ แนวรั้วในเมืองครับจะดีมากนะครับก็ตลาดนี้ลุงก็ มาเรียนรู้แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทำกันนะครับ อ่านี่ให้เห็นนะครับเราปลูกระยะหนึ่งคูณหนึ่งนี่กำลังลงนะครับและดินตรงนี้นะดินดีมากเพราะน้ำมันท่วมถึงไง อ่าโอเคนะครับใครใครที่ปลูกแล้วหรือว่าท่านใด มีข้อคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรื่องไผ่หลอดเนี่ยลุงกำลังปั้นเลยจริงๆก็ไปดูมาหลายที่ที่เขาทำแล้วนะครับ สวยมากนะครับอ่าโอเคนะครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ